สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel funova นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับ เปิดกรุของมีราคานะครับในชุดเสียงคำรามจากอดีตนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะพูดกันประมาณ 9 อันดับนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้อิงจากราคาของญี่ปุ่นนะครับผมประเมินจากสิ่งที่ ผมคิดว่ามันน่าจะใช่และเหมาะกับตลาดบ้านเรานะครับซึ่งมันก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างก็ถ้ามันราคามันผิดพลาดอะไรเงี้ยครับก็กราบขออภัยมาณในที่นี้ด้วยละกันนะครับเอาล่ะเรามาเริ่มจากอันดับที่ 9 กันก่อนเลยครับอันดับที่ 9 นะครับเริ่มจากตัวนี้เลยเนื่องจากว่าผมคิดว่าราคา 2 ตัวนี้น่าจะพอๆกันครับเพราะว่าเป็นของเล่นทั้งคู่นะครับนั่นคือหางตะเบงครับกับมอรุเปโกะนะครับตัวหางตะเบงเนี่ยจะมาอยู่ใน deck ของเซอร์ไนท์นะครับส่วนมอรุเปโกะเนี่ยจะอยู่ใน deck ของจำคำลนนะครับก็คือเป็น meta ใหม่ทั้งคู่นะครับอ้าวไม่ใช่เรียกว่าอันนึงเสริม meta เก่าอันนึงเป็น meta ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวนี้ต้องมีราคาแน่นอนครับสำหรับ AR ของน้องๆนะครับและที่สำคัญน้องๆน่ารักมากๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหางตะเบงเนี่ยที่ร้องตะโกนอยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับแล้วก็มอรุเปโกะนะครับที่นอนจมของกินอยู่ของหวานของเขานะครับน่าจะมีราคาประมาณนี้นะครับเอาละอันดับ8นะครับเป็น เมโลโกนะครับอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าณเวลานี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ในทันทีนะครับแต่ผมเชื่อว่าเมโลโกเนี่ยในอนาคตเนี่ยต้องได้ใช้แน่นอนนะครับราคาเนี่ยผมประเมินไว้ที่500นะครับความสามารถของเธอเนี่ยก็คือใน turn ก่อนหน้าเราต้องมี pokemon โดนน็อกนะครับแล้วถึงจะสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้เมื่อใช้นะครับสามารถเอา Energy ไฟ basic ในหลุมนะครับมาติด pokemon เรา1ตัวหลังจากนั้นจั่วให้ครบ6นะครับเห็นความสามารถก็แค่นี้ก็ถือว่า น่าเล่นแล้วนะครับสำหรับตัวเมโลโกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของจิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอริมนะครับที่เรียกว่าโอดิมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหมายถึงไอตัวด็อกเตอร์ในเวิร์ดเอาเป็นว่าถ้าใครเล่นเกมเดี๋ยวมัน spoil เนาะอย่าไปพูดเยอะเลยนะครับเอาเป็นว่าความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับเลือก pokemon โบราณ2ตัวนะครับเอา Energy Basic จากในหลุมนะครับ2ใบนะครับ ขึ้นมาติดเรียกว่ามาติดเลือกไว้2ตัวแล้วเอาจี้ในหลุมนะครับมาติดตัวที่เลือกไว้อย่างละใบนะครับหลังจากนั้นจั่ว3นะครับผมถือว่าเป็นใบ ที่เรียกว่าน่าจะอยู่กับ deck ที่เป็นพวกโบราณพวกอะไรพวกนี้ไปอีกยาวนานนะครับถือว่าเป็นใบ main ของ deck จันคำลนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะอยู่กันยาวๆนะครับก็ให้ประเมินไว้ที่700ก่อนละกันนะครับสำหรับการใบนี้แล้วใบนี้เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ใช้ 3-4 ใบเลยนะครับต่อ deck นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นหรูนะครับก็ น่าจะต้องโดนเยอะหน่อยนะครับ ต่อมานะครับอันดับ6นะครับจะอยู่ที่800 บาทนะครับเป็นจี้ทองมืดนะครับแบบใหม่นะครับซึ่ง รุ่นนี้เพิ่งมานะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบจี้ทองนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็จันคำลนเนี่ยก็ใช้จี้ทองด้วยนะครับก็ถือว่าน่าจะอาการหนักอยู่นะครับถ้าหารุ่นนี้นะครับ ต่อมาเป็นผ้าคลุมทองนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่ามาเติม meta เก่านะครับ เล่นกับตัวหางตะเบงในหัวข้ออันดับที่ 9 เมื่อกี้นะครับ ซึ่งหางตะเบงเนี่ย ท่าตีของเขาเนี่ยจะตีแรงตามจำนวนตัวนับ damage ที่วางอยู่บนตัวเขานะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับเราวางเยอะแน่นอนนะครับ ก็ หางตะเบงเนี่ยมีเลือด 90 นะครับ ถ้าปกติเนี่ยวาง ไป 80 damage เนี่ยเขาน้องก็จะตี 160 นะครับ แต่ไอ้ผ้าคลุมทองอันนี้เนี่ยมันบวกเลือด 100 เลยนะครับ แต่ว่าเวลาโดนตีตายเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะได้ take prize มากขึ้น1 prize นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ถ้าสมมติเราติดให้หางตะเบงเนี่ยมันก็จะเลือด maximum มันก็จะเปลี่ยนเป็น 190 เราก็สามารถเจ็บได้ถึง 180 และท่าของน้องหางตะเบงเนี่ยมันก็จะตี ตามตัว damage คูณ 20 พูดง่ายๆก็คือก็เหมือนแบบเจ็บเท่าไหร่คูณ2เนี่ยครับก็สามารถตีได้ถึง 360 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวหางตะเบงนะถ้าติดผ้าคลุมนี้แล้วเจ็บสุดนะครับ ก็ประมาณนี้เรียกว่าแล้วหางตะเบงเนี่ยตีไปที่ตำแหน่งไหนก็ได้ด้วยนะครับไม่รอดแน่นอนนะครับสำหรับตัวผ้าคลุมนี้บวกหางตะเบงนะครับน็อกทุกตัวนะครับ เอาละครับอันดับ4นะครับนั่นคือจันคำลน UR นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเลยประเมินไม่แพงมากไปก่อนครับอยู่ที่ 1,000 นะครับอันนี้คือตัว key หลักของรุ่นนี้กันเลยทีเดียวนะครับก็ใส่ 3G นะครับสามารถน็อก pokemon อะไรก็ได้นะครับในท่าแรกนะครับแล้วก็ตัวเองต้องเจ็บ200นะครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากใช้ท่าแรกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเหลือเลือด30นะครับส่วนท่าที่2นะครับโจมตี100นะครับแล้วก็ถ้ามี stadium ให้ทำลายแล้วเรายอมทำลาย stadium เนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มอีก120ก็จะเป็นตี220นะครับก็ถือว่าถ้าไม่น็อกเขาก็ตีแรงอยู่ดีนะครับแต่ต้องมี stadium นะครับประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นเมโลโกอีกรอบนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเมโลโก SAR นะครับมากับโคโทสของเขานะครับเรียกว่า ผมให้ที่ 1,200 แล้วกันผมเชื่อว่า SAR เนี่ยยังไงก็น่าจะมีมูลค่าพอสมควรนะครับเพราะเขาออกค่อนข้างยากนะครับตัวเมโลโกเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วผมเชื่อว่าอาจจะเป็นสามัญไฟในอนาคตนะครับอาจจะต้องแบบ deck ไฟที่แบบ เล่นที่มีจี้ไฟเนี่ยอาจจะต้องติดไว้ 1-2 ใบอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะพูดถึงลิซาดอนก็ได้ในอนาคตนะครับหลังจากที่ตก meta กันไปปีหน้าเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเมโลโกเนี่ยถูกเอากลับมาใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นได้ทั้งใบจั่วแล้วก็เป็นได้ทั้งใบติดจี้นะครับผมซึ่งผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเมโลโกนะครับ ต่อมานะครับก็จิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมอีกแล้วนะครับแต่อันนี้มาในรูปแบบของ SAR นะครับซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้อย่างที่ผมบอกครับมันจำเป็นต้องใส่ถึง 3-4 ใบนะครับใช้เยอะแน่นอนนะครับก็ประเมินไว้ประมาณให้เท่ากับน้องไคไว้ก่อนแล้วกันครับที่ 1,500 แล้วกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะบวกลบได้ตาม meta นะครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่เล่นจำคำลนเนี่ยก็ต้องหาใบนี้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับก็ ต้องเป็นจันคมลนของเรานี่เองนะครับเบอร์1ของเราเลยนะครับยืนพื้น 2,500 นี่คือผมคิดแล้วนะครับว่ามันน่าจะอยู่ในเกณฑ์นี้บวกลบนิดหน่อยนะครับผมเชื่อว่าจันคำลน EX เนี่ยน่าจะมาแรงแน่นอนนะครับเรียกว่าในรูปเขาเนี่ยมีทุกมอนโบราณในชุดนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยหางตะเบงนะครับตัวเห็ดตัวอะไรพวกนี้นะครับมาอยู่กันครบๆนะครับแล้วถ้าใครที่อยากจะเล่นหรูนะครับของตัวจันคำลนเนี่ยก็ใส่4ใบเลยนะครับเรียกว่าปาเข้าไปเป็นหมื่นกันเลยทีเดียวแต่ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ คนที่ จัดด้วยนะครับว่าเขาจะยังไงนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับ ของชุดนี้นะครับจะวางจำหน่ายวันที่15มกราเอ้ยไม่ใช่15ธันวานี้แล้วนะครับก็สำหรับใครเอ๊ะผมดูผิดวันไหมเนี่ย มันต้องถูกแล้วนะครับ15ธันวานี้นะครับก็สำหรับใครที่ ยังไม่ได้จับจองนะครับตอนนี้ก็เริ่มมี เรียกว่าดี ก็พยายามรีบหาแล้วกันนะครับเพื่อจะได้มีโควต้าไปได้สำหรับชุดใหม่ด้วยนะครับสำหรับชุดEX Treasure นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สั่งหรือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ขอแนะนำว่าให้สั่งซื้อไว้บ้างนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆมาลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับช่องเรานะครับเดี๋ยวผมน่าจะเซตอะไรหลายๆอย่างแต่จริงก็พูดมาหลายคลิปแล้วว่าเซตอะไรหลายอย่างพร้อมแล้วก็จะลงเรื่อยรัวๆนะครับแต่ว่าก็ยังไม่พร้อมสักทีนะครับงานยุ่งเหลือเกิน โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ